สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาฉีดผิวอีกแล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งจะฉีดไป ก็คือโบเป็นคนที่ ฉีดอย่างสม่ำเสมอมากๆ แล้วก็ตอนนี้อยากจะให้ดูรูปก่อนทำ ไม่ใช่ก่อนทำสิ ก่อนฉีดผิวนะคะ สักครู่สักครู่ อ่า อย่าสิ อย่าเพิ่งทักมานะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรูปก่อนฉีดนะคะ คือไม่เคยฉีดเลย อันนี้ไม่เคยฉีดเลย จะ มองออกไหมไม่รู้นะ ในกล้องอะ ก็คือมันจะหมองหมองผิวมันไม่ได้แบบกระจ่างใสเหมือนตอนนี้ ซึ่งตอนนี้โบรู้สึกว่าผิวโบมันกระจ่างใสมาก แล้วก็ดูออร่า เพราะสูตรที่โบฉีดอะชื่อสูตรออร่าบีนะคะ ออร่าบีนั่นเอง สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมีผิวที่แบบดูสุขภาพดี ดูแบบสว่างสว่างออร่าออร่าสูตรออร่าบีเนี่ยโบก็แนะนำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขาวขึ้นกว่านี้ ก็สูตรอ่า Signature เลยนะคะ หรือว่าสูตรค็อกเทลนะคะ ก็สองสูตรเนี้ยก็เป็นสูตรพื้นฐานที่ควรจะฉีดในเริ่มต้นสำหรับใครที่ไม่เคยฉีดเลยนะคะ ถามว่าอันตรายไหม ไม่เลยนะ ไม่อันตราย เพราะว่าพวกวิตามินเนี่ยมันดูดซึมได้หมด ไอวิตามินที่มันแบบว่าส่วนเกินเนี่ยร่างกายมันจะขับออกทางปัสสาวะเลย ก็คือไม่ต้องกลัว ว่ามันจะเป็นอันตรายอะไร เพราะโบฉีดมาโหจะครบปีแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่เป็นอะไรเลยนะ แล้วก็ถ้าเรากินน้ำเยอะๆด้วย แล้วก็ตอนอาบน้ำเนี่ยมีสครับผิวด้วยเนี่ย เห็นผลเร็วมากๆสำหรับใครที่อยากฉีดผิวลองทักเข้ามาถามดู ตอนนี้โปร ห้าพัน เราไม่อยากบอกราคาว่าราคาไม่ค่อยได้ในไลฟ์สดมันจะแบบปิดการมองเห็นเนาะ ก็ราคาคุ้มมาก แล้วก็ได้ ตัวยาเต็มโดส แล้วก็เข้มข้นโดยวิตามินซีเข้มข้นมากๆ คุณหมอก็ยังฉีดเลยนะ อ่า ปลอดภัยจริงๆค่ะ ใครที่อยากรู้ว่าโปรฉีดผิวเท่าไหร่แล้วคุ้มไหม ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัว ฉีดผิวไปก่อนนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ